สวัสดีครับ พวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องมัจจุราชไร้เงาภาคที่ 2 เป็นเรื่องราวภาคต่อของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโรเบิร์ตแมคคอลเขาเป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่งแต่ฝีมือกับระดับพระกาฬ และหากใครที่ยังไม่ดูภาคหนึ่งเลยมาดูภาค 2 เลยจะงงได้นะครับ ให้ดูภาคหนึ่งก่อนนะครับ ตามตัว i ด้านบน และถ้าตัว i ไม่ขึ้นผมจะแปะลิงก์ภาคหนึ่งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และหากคนที่ดูภาคหนึ่งมาแล้วพร้อมที่จะดูภาค 2 เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับคำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยล้วนๆ หากทุกคนไม่อยากโดนสปอยและอยากดูเอง รบกวนปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แต่หากทุกคนพร้อมฟังการสปอยครั้งนี้แล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเริ่มเรื่องมาที่รถไฟขบวนหนึ่งในตุรกี ได้มีชายคนหนึ่งนั่งอ่านหนังสืออยู่นั่นก็คือโรเบิร์ตแมคคอลหรือว่าพระเอกของเรา และก็ได้มีชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ไม่ห่างมากจากพระเอก เขาได้บอกแม่เขาว่าเดี๋ยวเขาจะมาพร้อมกับห่มผ้าให้ลูกสาวของเขา และก็เดินจากไป พระเอกเห็นดังนั้นจึงรีบเดินตามไปทันที พระเอกได้เดินเข้าไปในขบวนที่มีบาร์อยู่พร้อมกับขอน้ำร้อนแก้วหนึ่ง แต่บาร์เทนเดอร์กลับบอกว่าร้านนั้นปิดแล้ว และชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่จึงออกคำสั่งกับบาร์เทนเดอร์ว่าให้เอาน้ำร้อนให้พระเอกซะพร้อมกับหยิบขวดเหล้าเดินเข้ามาหาพระเอก เขาเริ่มถามพระเอกก่อนเลยว่ามาที่นี่ครั้งแรกงั้นเหรอ แต่พระเอกก็ปฏิเสธพร้อมกับบอกว่าเขาเคยมาที่นี่แล้วแต่คนละสถานะกับตอนนี้นะ ชายคนนี้จึงเริ่มบอกว่าน้องชายของเขาเคยบอกไว้ว่าที่ตุรกีน่ะฝันอะไรก็หาได้ พระเอกจึงบอกว่าและถ้าผมหาชายคนหนึ่งที่พรากลูกไปจากภรรยาเก่าของเขา ชายคนนั้นไม่ได้รักลูกสาวของเขาหรอก เพียงแค่อยากทำร้ายจิตใจของภรรยาเก่า โดยการพรากสิ่งที่มีค่าที่สุดของเธอมาจากเธอ และไม่คิดจะคืนลูกสาวให้กับเธอด้วย คุณคิดว่าผมจะหาชายคนนั้นได้ที่ตุรกีบ้างไหม ชายคนนี้ได้เงียบไปสักพักพร้อมกับบอกพระเอกไปว่า ถ้าเป็นเขาเขาจะไม่ตามหาชายคนนี้ เพราะมันอันตราย พระเอกจึงบอกไปว่าถ้าเป็นชายคนนั้นก็คงคิดแบบเดียวกับคุณ แต่ผมน่ะจะให้พระเจ้าเป็นพยาน และผมจะให้โอกาสเขากลับตัวสมัย ให้เขาคิดไตร่ตรองพร้อมกับทำสิ่งที่ถูกต้อง จากนั้นชายคนนี้ก็ได้ยิ้มให้กับพระเอก พร้อมกับเดินเข้าไปหาเพื่อนของมัน และสั่งให้ลูกน้องจัดการพระเอกซะ พระเอกก็ได้เริ่มวิเคราะห์สถานการณ์ จากนั้นพระเอกก็จัดการลูกน้องของมันได้อย่างง่ายดายพร้อมกับเดินตรงไปนั่งกับชายคนนี้ จากนั้นรถไฟก็ได้วิ่งเข้าไปภายในอุโมงค์และหนังก็ตัดไป หนังได้ตัดภาพมาที่บอสตัน มีหญิงสาวคนหนึ่งลงจากรถด้วยท่าทางรีบร้อน และวิ่งเข้าไปในตึกทันที จากนั้นเธอก็ได้วิ่งเข้าไปหาลูกสาวของเธอพร้อมกับร้องไห้ออกมา ว่าลูกสาวของเธอนั้นกลับมาแล้ว จากนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินออกมาหาเธอพร้อมกับบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเธอกลับมาได้ยังไง แต่ที่รู้ๆเมื่อ 45 นาทีที่แล้ว มีชายคนหนึ่งพาน้องมาส่งไว้ที่เคาน์เตอร์ และหญิงคนนี้ก็ได้ร้องไห้ด้วยความดีใจเพราะเธอได้ลูกสาวเธอกลับคืนมา และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่พระเอก ตอนนี้พระเอกประกอบอาชีพเป็นคนขับรถ และตอนนี้เขาก็กำลังจะไปรับลูกค้าของเขา ซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าแซม พระเอกได้ไปรับไปส่งแซมอยู่บ่อยครั้งจนเขาทั้งสองคนนั้นสนิทกัน และพระเอกก็ได้ออกไปทำงานของเขาต่อ โดยการไปรับคนส่งคนอยู่แบบนี้ จากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาที่ที่พักของเขา และก็ได้เจอกับฟาติน่าแม่ค้าขายผักที่เธอกำลังดูแลสวนของเธออยู่ ทั้งคู่ได้กล่าวทักทายกัน โดยฟาติน่าก็บอกว่าเธอนั้นเอาผักไปฝากไว้ข้างบนแล้วนะ เพื่อฝากไว้ให้พระเอก เมื่อพระเอกเดินขึ้นไปที่ห้องเขาก็ได้หยิบผักที่ฟาติน่าเอาไว้ให้ จากนั้นพระเอกก็ได้เข้าไปในห้องและก็อ่านหนังสือ และหนังก็ตัดภาพมาที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งชายคนนี้ได้กลับมาถึงบ้านและเขาก็ถามหาภรรยาของเขาทันที แต่เมื่อเขาเข้าไปภายในห้องอาหารก็พบว่าภรรยาของเขาหน้าช้ำบวมไปหมด และก็ได้มีคนกลุ่มหนึ่งออกมาจากข้างหลังห้อง จากนั้นก็ตรงเข้าไปที่เมียของเขาพร้อมกับยิงไปที่หัวของเธอ ฝั่งสามีด้วยความที่เขาตกใจมากตอนนี้เขาช็อกและทำอะไรไม่ถูก จากนั้นพวกมันจึงได้จับเขานั่งลง ให้เขาถือปืนไว้ที่มือ จากนั้นก็หันปืนเข้าปากเขาพร้อมกับยิงทันที และหนังก็ตัดภาพมาที่พระเอกเขาก็ได้ขับรถของเขาอย่างปกติ และเขาก็ไปที่ร้านหนังสือเล่มหนึ่งเพื่อซื้อหนังสืออย่างเคย โดยหนังสือเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชัน100 เล่มที่คนทั้งโลกควรอ่าน และตอนนี้พระเอกก็อ่านมาถึงเล่มที่ 100 แล้ว และพระเอกก็ได้กลับไปขับรถต่อ พระเอกได้มารับลูกค้าของเขาที่หน้าโรงแรม และก็มีชายคนหนึ่งพยุงหญิงคนหนึ่งมาพร้อมกับขึ้นรถพระเอก ส่งผู้หญิงขึ้นรถพร้อมกับบอกพระเอกไปว่าฝากส่งเธอขึ้นห้องด้วยนะ จากนั้นมันก็ได้ให้บัตรเครดิตกับพระเอกมา เมื่อพระเอกขับรถออกมาแล้วเขาก็ได้สังเกตผู้หญิงคนนี้ เสื้อผ้าของเธอนั้นหลุดลุ่ยออกมากๆ ต้องมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับเธอแน่ๆ และหนังก็ตัดภาพมาที่ไฮโซกลุ่มหนึ่งที่พวกเขานั้นกำลังนั่งเล่นนั่งกินกันอยู่ แต่แล้วเสียงประตูก็ได้ดังขึ้น และคนที่เคาะประตูนั้นก็คือพระเอก ทันทีที่มันเปิดประตูพระเอกก็ได้บอกว่าโทษทีเมื่อกี้ที่คุณเรียกผมให้ไปส่งคุณผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าบัตรเครดิตของคุณน่ะมันมีปัญหามันใช้ไม่ได้ เจ้าคนที่เปิดประตูจึงได้หันไปด่าไอ้คนที่ไปส่งผู้หญิงว่างานแรกแกก็ทำเสียเรื่องเลยนะ และมันจึงได้มาหยิบบัตรเครดิตใบใหม่ซึ่งเป็น black card มาให้พระเอก และพระเอกจึงได้มองพวกมันแล้วก็ถามว่าจะไม่ถามถึงผู้หญิงเลยเหรอว่าส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัยไหม มันจึงได้ถามพระเอกว่าแล้วส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัยไหม พระเอกจึงตอบกลับว่าไม่ต้องพาเธอส่งโรงพยาบาลและตอนนี้เธอก็กำลังล้างท้องอยู่ ปกติถึงตอนนี้พระเอกต้องให้โอกาสพวกมันว่าจะทำสิ่งที่ถูกต้องไหม แต่คืนนี้พระเอกกลับไปทำอย่างนั้นพร้อมกับบอกพวกมันว่าส่งมือถือกล้องหรืออะไรก็ตามที่บันทึกไว้ว่าเหยื่อนั้นถูกทำอะไรมาบ้าง เมื่อมันได้ยินพระเอกพูดดังนี้มันจึงได้เดินเข้าไปล็อกประตูพร้อมกับเดินเข้ามาหาพระเอกว่าแกน่ะหาเรื่องผิดที่แล้ว พร้อมกับต่อยมาที่พระเอก แต่พระเอกก็ได้ใช้ credit card ของมัน ปาดไปที่มันทีนึงและมันก็ได้ล้มลง จากนั้นพระเอกก็ได้จัดการอีก2คนได้อย่างง่ายดายและเดินตรงเข้าไปหาไอ้คนที่ไปส่งผู้หญิงขึ้นรถ ตอนนี้มันกำลังนั่งร้องไห้อยู่ พระเอกจึงบอกให้มันลุกขึ้น พร้อมกับส่งมือถือมา และถามมันว่ามันถนัดข้างไหน ซึ่งมันถนัดแขนข้างขวา พระเอกจึงได้ให้มันน่ะหยิบมือถือขึ้นมาพร้อมกับโทรหาตำรวจ และจับนิ้วข้างซ้ายของมันหักทันที และก่อนไปพระเอกจึงได้บอกมันด้วยว่าโทรไปบอกตำรวจเล่าความจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้ และก็อย่าลืมกดบริการพระเอกให้ 5 ดาวด้วยล่ะ และเมื่อพระเอกเดินลงมาจากโรงแรมพร้อมกับขึ้นรถ โทรศัพท์ของพระเอกก็ได้ดังขึ้นว่าผู้รับบริการให้คะแนนคุณเป็น 5 ดาว และในคืนนี้พระเอกจึงได้กลับเข้าบ้านเพื่อที่จะไปพักผ่อน แต่แล้วห้องของพระเอกก็ได้เปิดไฟอยู่ พระเอกจึงได้หยิบปืนขึ้นมาทันที และเมื่อพระเอกเข้าไปภายในห้องเขาก็ได้จำกลิ่นน้ำหอมได้ ซึ่งกลิ่นน้ำหอมนี้เป็นกลิ่นน้ำหอมของซูซานเพื่อนเก่าของเขาซึ่งเป็นที่ปรึกษาของ CIA เธอได้แวะมาเล่นกับพระเอกเพราะวันนี้เป็นวันเกิดภรรยาเก่าของพระเอกที่มีชื่อว่าวิเวียแต่วิเวียเธอนั้นได้เสียไปนานแล้วซึ่งซูซานกลัวว่าพระเอกนั้นจะเหงาในคืนนี้จึงได้มาเล่นด้วยและพระเอกจึงได้กล่าวขอบคุณเธอในหลายๆเรื่องจากนั้นเมื่อเขากินข้าวกันเสร็จพระเอกก็ได้เดินลงมาส่งซูซานเธอนั้นพยายามเกลี้ยกล่อมพระเอกให้พระเอกนั้นกลับไปบ้านได้แล้วเพราะต่อให้พระเอกช่วยคนแปลกหน้าไปเรื่อยๆแบบนี้หัวใจของพระเอกก็ใช่ว่าจะถูกเติมเต็มเธอเป็นคนที่รู้ใจพระเอกมากที่สุดเพราะเธอเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของพระเอกหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ลากันไปและหนังก็ตัดภาพมาที่ตอนเช้าสวนของฟาติมาถูกพังเละไปหมดคงจะเป็นพวกกุยที่ทำให้สวนของเธอเละแบบนี้แถมพวกมันยังเขียนผนังจนเละไปหมดพระเอกเห็นดังนั้นเขาจึงได้เตรียมการเพื่อจะลบสีพวกนี้และก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพระเอกที่มีชื่อว่าไมค์ไมค์ได้บอกกับพระเอกไปว่าทำไมไม่ให้ทางนิติมาทำล่ะทำไมคุณต้องทำด้วยแต่พระเอกก็บอกว่าถึงพวกนิติควรจะมาทำแต่ก็ใช่ว่าเขานั้นจะมาทำจริงๆและถ้าพระเอกไม่ทำตอนนี้อาจจะไม่มีใครทำอีกเลยก็ได้แต่ไมค์ก็ยังได้บอกอีกด้วยว่าฝั่งตรงข้ามน่ะมันมีร้านทาสีทำไมคุณไม่ไปจ้างล่ะพระเอกก็ยังบอกไปว่าถ้าจ้างน่ะเสียถึง600เหรียญเลยนะสุดท้ายไมค์จึงได้เสนอตัวไปว่าเขาคิดเพียง350เหรียญเขาก็ทำให้นะพระเอกก็ได้ขอรับไว้เพียงน้ำใจก็แล้วกันจากนั้นไมค์ก็ได้เดินจากไปพอวันต่อมาไมค์ก็ได้เดินเข้ามาหาพระเอกพร้อมกับบอกว่าผมลดให้เหลือเพียง250ตกลงไหมและพระเอกก็จึงตกลงที่จะให้ไมค์ทาสีให้แต่ก็มีข้อแม้ไมค์ห้ามมาทำภายในเวลาเรียนไมค์นั้นเลิกเรียน บ่ายโมง15 พระเอกจะอนุญาตให้ไมค์ทำหลังจากนั้นเท่านั้นและก็ยังได้เตือนไมค์อีกว่าให้เลิกวิ่งยาได้แล้วและหนังก็ตัดภาพมาที่ซูซานตอนนี้พวกเขากำลังวิดีโอคอลกันอยู่เกี่ยวกับคดีที่ครอบครัวหนึ่งที่ภรรยาถูกยิงในโต๊ะอาหารและฝั่งผู้ชายก็ยิงตัวตายที่โต๊ะอาหารเช่นกันซึ่งก็คือคดีเมื่อตอนต้นเรื่องและดูเหมือนว่าตอนนี้ซูซานต้องเดินทางไปที่ที่เกิดเหตุด้วยตัวเองตัดภาพมาที่พระเอกเขาได้นั่งคุยกับแซมอยู่ที่ริมทะเลตอนนี้แซมกำลังพยายามยื่นต่อศาลว่ารูปภาพหญิงสาวคนนี้คือรูปภาพของพี่สาวเขาแต่เขานั้นก็ไม่มีหลักฐานเลยจนวันนี้เขาได้มีหลักฐานแล้วเขาไปเจอรูปถ่ายภายในบ้านของเขาซึ่งมีรูปพี่สาวของเขาใบนี้แขวนอยู่ซึ่งในอดีตครอบครัวของแซมเกิดมีปัญหาขึ้นมาพี่สาวและแซมจึงได้แยกกันอยู่และหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่เคยพบเจอกันอีกเลยจนวันหนึ่งแซมได้ไปเจอที่ประมูลที่หนึ่งกำลังประมูลรูปพี่สาวของเขาอยู่ซึ่งมูลค่ามันก็มากถึง12ล้านแซมจึงพยายามจะเอารูปพี่สาวของเขากลับมาหาเขาให้ได้เพราะตอนเด็กเขาไม่สามารถช่วยพี่สาวของเขาได้ครั้งนี้เขาเลยตั้งใจว่าเขาจะช่วยรูปพี่สาวของเขากลับมาให้ได้และตอนนี้เขาก็ตื่นเต้นมากที่เขาได้หลักฐานใหม่มาและเขาก็กำลังจะไปยื่นต่อศาลในตอนนี้พระเอกซูซานและสามีของซูซานพวกเขาได้มาทานอาหารค่ำกันและซูซานจึงได้บอกกับพระเอกว่าเธอนั้นต้องไปสืบคดีในเบลเยียมและเช่นเคยพระเอกก็ได้ขอให้ซูซานหาข้อมูลบางอย่างให้กับเขาและพระเอกจึงกล่าวลาเธอและทั้ง3คนจึงได้แยกย้ายกันในตอนเช้าพระเอกก็ได้ยืนมองไมค์ที่กำลังทาสีอยู่พร้อมกับมองดูเวลาให้แน่ใจว่าไมค์นั้นไม่ได้โดดเรียนมาทำงานในฝั่งของซูซานเธอก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วเธอได้มองที่เกิดเหตุอย่างละเอียดจากนั้นเธอก็ได้เดินออกไปจากบ้านหลังนี้ในฝั่งของแซมหลังจากที่เขาไปฟังศาลมาวันนี้สีหน้าของเขาก็ดูไม่ค่อยดีออกมากๆเพราะศาลตัดสินเหมือนเดิมเป๊ะๆนั่นก็คือรูปภาพไม่ใช่ของเขา เขาจึงเสียใจมากที่เขาไม่สามารถช่วยพี่สาวของเขาออกมาจากที่นั่นได้ พระเอกก็ปลอบใจเขาไปพร้อมกับบอกไปว่าคุณอาจจะจำผิดก็ได้นะ ภาพวาดนั้นอาจจะไม่ใช่ภาพวาดของพี่สาวของคุณก็ได้ แซมจึงได้พาพระเอกเข้าไปภายในบ้านของเขา เพื่อที่จะดูหลักฐานเพิ่มเติมว่ารูปภาพนั้นน่ะคือรูปภาพพี่สาวของเขาจริงๆ ตัดกลับมาในฝั่งซูซาน เขาได้บอกกับพระเอกว่าข้อมูลที่พระเอกฝากหาน่ะหาได้แล้วนะ ว่าแต่คุณน่ะชอบในเรื่องของจิตรกรตั้งแต่เมื่อไหร่หรอเธอได้เห็นข้อมูลที่พระเอกฝากหาแล้วอึ้งไปเลย เดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้ดูนะ จากนั้นเพื่อนเธอก็เดินมาและพวกเขาก็ได้ขึ้นลิฟต์กันไป แล้วก็ได้มีคนอีกหลายคนที่เดินขึ้นลิฟต์มาด้วย หลังจากนั้นซูซานก็ได้ถึงชั้นของเธอพร้อมกับกล่าวลาเพื่อนเธอ แต่เมื่อซูซานเปิดห้องได้แล้วก็ได้มีชายสองคนบุกเข้ามาภายในห้องของเธอ พร้อมกับทำร้ายร่างกายเธอ และหนังก็ได้ตัดภาพไป ในฝั่งของพระเอกในขณะที่เขานั่งคุยกับไมค์อยู่ เขาก็ได้รับโทรศัพท์จากสามีของซูซานเพื่อบอกข่าวร้ายกับพระเอก และพระเอกจึงได้ลุกไปทันทีพระเอกได้มาหาสามีของซูซานเพื่อจะไปเอาข้อมูลทุกอย่างไป โดยตำรวจบอกกับสามีของซูซานว่าเหตุการณ์ปล้นแบบนี้น่ะมันเกิดขึ้นบ่อยๆในโรงแรมหรูๆแบบนี้ แต่ในวันนั้นซูซานเขาไม่ได้สวมเครื่องประดับเลย นาฬิกาหรูๆเธอก็ไม่ได้ใส่ เธอใส่ไว้เพียงแหวนซึ่งแหวนมันก็ไม่ได้หาย พระเอกจึงเอาข้อมูลเกี่ยวกับซูซานกลับมาและโทรศัพท์ของเธอด้วย และทำการโอนถ่ายข้อมูลเข้ามาในคอมของเขา และตัดภาพมาที่เจ้าสองคนที่เข้ามาทำร้ายซูซาน มันได้เสพยากันอย่างเมามัน แต่แล้วโทรศัพท์ของพวกมันก็ดังขึ้น เมื่อพวกมันรับโทรศัพท์ลำโพงของพวกมันก็ได้เกิดระเบิดและพวกมันก็ได้ตายทันที โดยมีชายคนหนึ่งเฝ้ามองเหตุการณ์อยู่ทุกอย่าง และมันจะได้ขึ้นรถพร้อมกับหลบหนีไป ตัดภาพมาที่พระเอก ตอนนี้เขากำลังนั่งวิเคราะห์กล้องวงจรปิดที่อยู่ภายในลิฟต์ของโรงแรมแห่งนี้ และเขาก็ได้เจอบางอย่างผิดปกติพร้อมกับบินไปที่เบลเยียมทันที ตัดภาพมาที่เดฟ ชายคนที่อยู่โรงแรมกับซูซาน เขาได้วิ่งอยู่ที่สวนสาธารณะ และพระเอกจึงได้เรียกเดฟมา ซึ่งเดฟเมื่อได้เห็นพระเอกเขาก็ได้ตกใจไปอย่างมาก เพราะเขาคิดว่าพระเอกนั้นตายไปแล้ว ซึ่งเดฟเคยเป็นคู่หูเก่าของพระเอก พระเอกก็ได้ขอโทษเดฟที่ปิดบังมาโดยตลอด พร้อมกับเริ่มคุยข้อมูลเกี่ยวกับซูซาน ลักษณะการแทงจงใจให้ตายทันที นี่คือการฝึกมาอย่างดีไม่ใช่การปล้นธรรมดา และเดฟจึงได้บอกว่าเขาลองสืบประวัติไอ้เจ้าสองคนนี้มาแล้ว สองคนนี้เป็นขี้ยาปกติ แต่แล้วพวกมันก็ได้ถูกระเบิดตายเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งพระเอกก็มองออกทันทีว่านี่คือการฆ่าปิดปาก เมื่อเดฟเห็นว่าพระเอกสืบเรื่องนี้เขาจึงได้ขอพระเอกเข้าร่วมด้วยทันที ซึ่งพระเอกก็ตอบตกลงและทั้งคู่ก็ได้ร่วมมือกัน ตัดภาพมาที่พระเอกตอนนี้เขาได้กลับมาที่ห้องพักของเขาแล้ว พระเอกได้เฝ้ามองไมค์ที่เขากำลังทาสีอยู่ แต่แล้วเพื่อนของไมค์ก็ได้มารับตัวเขาออกไป และพระเอกจึงได้เริ่มวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับการตายของสามีภรรยาที่เป็นปริศนาอยู่ตอนนี้ พระเอกได้เริ่มจำลองสถานการณ์ในหัวของเขา ทั้งทิศทางของปืนที่ยิง ทิศทางของการตาย ทิศทางของปืนที่ตก มีบางอย่างดูไม่สัมพันธ์กัน พระเอกจึงโทรหาเดฟทันทีเพื่อจะให้ข้อมูลกับเดฟว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันถูกจัดฉากขึ้น คดีของภรรยาคู่นั้น และคดีของซูซานทั้งสองคดีเกี่ยวเนื่องกัน เอาไว้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจะโทรมาบอกอีก และพระเอกก็เริ่มเห็นความผิดปกติของไมค์เพราะไมค์นั้นไม่ได้กลับมาเลย และในตอนนี้ไมค์ได้อยู่กับแก๊งของเขา ซึ่งแก๊งของเขากำลังยุยงให้ไมค์ถือปืนเพื่อไปยิงคนที่ฆ่าพี่ชายของเขา ก่อนหน้านี้ไมค์นั้นเคยมีพี่ชายและพี่ชายของเขาก็เป็นนักชก แต่แล้วพี่ชายของเขาก็ถูกยิงตายทำให้พวกแก๊งของไมค์ใช้เรื่องนี้ทำให้ไมค์นั้นไปยิงคนตายให้ได้ถ้าไม่หมดแม็กไม่ต้องกลับมาแต่แล้วพระเอกก็ได้บุกเข้ามาภายในแก๊งของพวกมันเขาได้เข้ามาอย่างง่ายดายพร้อมกับเอาปืนจ่อพวกมันพร้อมกับให้ไมค์ลุกขึ้นและก็ออกไปจากที่นี่ซะก่อนไปพระเอกก็ได้สั่งสอนไมค์ว่าไมค์นั้นต้องการแบบนี้จริงๆเหรอไมค์จะเจ๋งจะเก่งได้มันต้องมีแก๊งใช่ไหมมันต้องเป็นนักฆ่างั้นเหรองั้นเอางี้ไมค์แกลองยิงฉันดูสิและพระเอกก็ได้เอาปืนยัดใส่มือไมค์พร้อมกับให้ไมค์ยิงหัวของเขาซะแต่ไมค์ก็ไม่สามารถยิงได้พระเอกก็เลยบอกว่าแกน่ะไม่เหมาะจะเป็นมือปืนหรอกแกไม่รู้จักความตายและนายมีความสามารถกว่านี้อีกเยอะลองตามหาคำตอบดูมาพร้อมกับฉันจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินออกไปจากแก๊งนี้และวันต่อมาไมค์ก็ได้มาเคาะประตูห้องพระเอกเพื่อที่จะมาขอเข้าไปในห้องของพระเอกพระเอกก็ไม่ได้ขัดอะไรและก็ให้ไมค์เข้ามาภายในห้องและทั้งคู่ก็จึงได้พูดคุยกันไมค์เลยมองไปเห็นผนังห้องของพระเอกที่มันเป็นสีเปื้อนๆไมค์จึงบอกว่าเขาช่วยได้นะนี่น่ะคิดราคา115เหรียญพระเอกจึงได้ไปหยิบหนังสือมาให้ไมค์แทนพร้อมกับบอกว่าถ้าไมค์อ่านจบนี่เขาจะยอมจ้างจากนั้นพระเอกจึงได้ไปทำงานขับรถของเขาอย่างเคยและพระเอกก็ได้รับลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาจุดหมายของชายคนนี้คือสนามบินแต่พระเอกก็ขับออกนอกเส้นทางมา3นาทีแล้วแต่เขาก็ไม่รู้ตัวเลยมันจึงได้ควักมีดออกมาเพื่อจะแทงพระเอกแต่พระเอกก็ขับรถเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจนมันไม่สามารถแทงพระเอกได้เลยและมันจึงได้เปลี่ยนมาใช้ปืนแทนซึ่งปืนของมันก็กำลังจะยิงโดนพระเอกแต่พระเอกก็กลับเบรกรถทำให้มันเอนตัวมาอยู่ข้างๆพระเอกและพระเอกจึงได้คว้าปืนมันพร้อมกับดิฟรถไปหนึ่งทีและก็ยิงหัวมันตายทันทีจากนั้นก็ได้ขับรถออกไปไปจอดใต้สะพานและก็ได้นำโทรศัพท์มันมาสแกนลายนิ้วมือของมันพร้อมกับตรวจดูข้อมูลทุกอย่างภายในโทรศัพท์เครื่องนี้จากนั้นก็ลงมือเผารถคันนี้ทันทีและหนังก็ตัดภาพมาที่เดฟตอนนี้เขาอยู่กับครอบครัวของเขาอย่างมีความสุขโดยมีภรรยา1คนและลูกอีก2คนทันใดนั้นเสียงกริ่งบ้านเขาก็ได้ดังขึ้นซึ่งคนที่เข้ามานั่นก็คือพระเอกเป็นเวลาประจวบเหมาะกับที่ลูกสาวของเดฟไปโรงเรียนพอดีและภรรยาของเขาก็ได้ออกไปส่งลูกสาวเปิดโอกาสให้เดฟและพระเอกคุยกันอย่าง2ต่อ2พระเอกจึงได้นำโทรศัพท์ที่เขาได้มาจากคนที่กำลังพยายามฆ่าเขาเมื่อวานโดยภายในโทรศัพท์เครื่องนี้โดนเข้ารหัสไว้อย่างแน่นหนาพระเอกจึงได้นำโทรศัพท์เครื่องนี้มาให้เดฟเพื่อให้เดฟนั้นสืบว่าใครโทรหาใครบ้างเพื่อจะเจอคนที่ฆ่าซูซานเมื่อพระเอกให้โทรศัพท์กับเดฟไปแล้วพระเอกก็ได้กดโทรศัพท์ของเขาเพื่อกดโทรออกแต่แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังอยู่ที่หน้าของพระเอกนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือของเดฟและสิ่งที่พระเอกคิดมันก็ได้ถูกต้องคนที่ฆ่าซูซานจริงๆไม่ใช่เจ้าสองคนนั้นแต่เป็นเดฟซึ่งเหตุผลก็คือหลังจากที่พระเอกนั้นตายไปหน่วยของเขาก็ถูกยุบลงและคนที่ขึ้นเป็นหัวหน้าแทนนั้นก็คือเดฟเขาได้ทำงานสังหารคนตามรายชื่อของกระดาษซึ่งครอบครัวในบัตรเซลที่ถูกฆาตกรรมโดยปริศนาก็คือหนึ่งในรายชื่อของหน่วยที่เดฟต้องไปฆ่าแต่คนนั้นกลับเป็นสายลับของ CIA เรื่องมันก็เลยยุ่งยากและเมื่อซูซานถึงที่เกิดเหตุเธอก็ได้รู้ทันทีว่าฝีมือนี้เป็นของใครทำให้เดฟจำเป็นต้องฆ่าปิดปากซูซานก่อนที่เรื่องมันจะแดงออกมาเดฟได้บอกการทำงานราชการน่ะต่อให้เราทำหน้าที่ดีแค่ไหนแต่เมื่อเราหมดประโยชน์พวกเขาก็จะพูดเพียงแค่ว่าขอบคุณที่รับใช้ชาติจากนั้นก็จะเขี่ยเราตกกระป๋องทำให้พวกเราทั้งทีมต้องดิ้นรนเพื่อจะเอาชีวิตรอดและรับงานสังหารคนตามรายชื่อกระดาษพวกเราทั้งทีมยกเว้นคุณทำงานนี้ต่อไป โดยเดฟก็ได้พาพระเอกไปหาลูกน้องเก่าของเขา ซึ่งถ้ารวมเดฟลูกน้องของพระเอกก็จะมี 4 คน ถ้ารวมพระเอกด้วยทั้งทีมของพระเอกก็จะมี 5 คน พระเอกจึงได้เริ่มพูดต่อหน้าพวกเขาว่าพวกแกพลาดที่มาฆ่าเพื่อนของฉัน และฉันจะตามฆ่าพวกแกทีละคน และภรรยาของเดฟก็ได้เดินออกมาจากบ้านเพื่อที่จะไปส่งลูกสาวของเขา และพระเอกจึงได้ติดรถออกไปด้วย ตัดภาพมาที่บ้านของซูซาน ในตอนนี้มีชายสองคนกำลังพยายามเข้ามาภายในบ้านของซูซานเพื่อจะมากำจัดสามีของเธอ แต่ก็โชคดีที่พระเอกเข้ามาภายในบ้านได้ก่อน และก็พาเขาออกจากบ้านได้ทันเวลา ตอนนี้พระเอกได้พาเขามาซ่อนตัวในที่ที่ปลอดภัย ในฝั่งของไมค์เขาก็ได้ทาสีอยู่ภายในห้องของพระเอก แต่พระเอกก็ได้โทรหาไมค์พร้อมกับบอกให้ไมค์นั้นเดินตรงไปที่หน้าต่าง เพราะอยู่ๆมันก็มีเสียงหมาเห่าดังมาจากข้างนอก และก็ได้มีชายสองคนพยายามที่จะเข้ามาภายในห้องของพระเอก พระเอกจึงได้ให้ไมค์วิ่งไปที่ชั้นหนังสือภายในห้องนอนของเขา และหยิบหนังสือออกมาเล่มหนึ่งหลังหนังสือเล่มนั้นมันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งเมื่อกดปุ่มแล้ว ประตูลับจะออกมาทำให้ไมค์เข้าไปหลบซ่อนอยู่ในนั้นได้ เมื่อเดฟเขาบุกเข้ามาภายในห้องของพระเอกได้แล้ว เขาก็เริ่มสำรวจห้องของพระเอกทันที เดฟเขานั้นได้สังเกตเห็นกระจกบานหนึ่งที่ดูลักษณะแปลกๆ ซึ่งกระจกบานนี้ใครที่อยู่ข้างในจะสามารถมองเห็นข้างนอกได้ แต่ข้างนอกจะไม่สามารถมองเห็นข้างในได้ และไมค์ก็อยู่หลังบานนั้น ในส่วนของเดฟเขาก็เหมือนจะรู้ว่ากระจกนี้ไม่ใช่กระจกธรรมดา และเขาก็กำลังจะยิงกระจก แต่โทรศัพท์ของเขาก็ได้ดังขึ้นนั่นก็คือพระเอก พระเอกได้บอกกับเดฟไปว่า เขากำลังจะไปที่ที่หนึ่งและเดฟก็รู้ด้วยว่าที่นั่นคือที่ไหน จากนั้นพระเอกก็ได้ขับรถออกไปทันที ส่วนเดฟเขาก็ได้นอนลงที่ที่นอนของพระเอกแล้วก็คิดว่าพระเอกน่าจะไปที่บ้านริมหาด จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินออกไป และไมค์เขาก็ได้เดินออกมาจากห้องลับเพราะเขาคิดว่านี่แหละเขารอดแล้ว และเมื่อเขาเดินไปที่หน้าประตู เขาก็ได้โดนจับได้โดยเดฟ ในฝั่งของพระเอก ตอนนี้เขากำลังจะเข้าหมู่บ้านเก่าของเขา แต่พายุกลับเข้าอย่างรุนแรงทำให้ตำรวจต้องอพยพชาวบ้านทั้งหมด แต่พระเอกก็ขอเข้าไปได้ และคนที่ตามมาทันทีนั่นก็คือเดฟและพรรคพวก เมื่อตำรวจที่เฝ้าทางเข้าหมู่บ้านเตือนพวกเขาว่าให้พวกเขาน่ะวนรถกลับไปซะ เพราะที่นี่มันอันตราย ตำรวจคนนั้นก็โดนยิงทันที และพวกเดฟก็เข้าไปภายในหมู่บ้านได้แล้ว พวกเขาได้แยกย้ายกันสำรวจหาภายในหมู่บ้านว่าพระเอกนั้นอยู่ที่ไหน และยังสื่อสารกันตลอดเวลา การทำงานของพวกเขาทั้ง 4 คน สมแล้วที่เคยเป็นลูกน้องของพระเอก เป็นแบบแผนและเป็นมืออาชีพอย่างมาก เดฟเขาได้ขึ้นไปบนหอคอยเพื่อจะดูพระเอกจากที่สูงเพราะเขาถนัด sniper ส่วนอีก 3 คนก็ออกตามหาตามบ้านต่างๆ ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโควักเขาได้มาตามหาพระเอกภายในบ้านหลังหนึ่งอยู่ๆจักรเย็บผ้าก็ได้ทำงานขึ้น และเขาก็ได้เดินไปดูพร้อมกับเห็นเงาพระเอกอยู่ในกระจก เขาจึงได้ยิงไปที่กระจกนั้นทันที แต่พระเอกกลับโผล่มาอีกที่หนึ่งพร้อมกับยิงเหล็กขนาดใหญ่ไปใส่โควักจนเขานั้นตายลง อีก 3 คนที่เหลือเมื่อได้ยินเสียงดังเกิดขึ้น จึงตกใจเป็นอย่างมาก อีกคนจึงเดินเข้าไปดูในบ้านว่าเกิดอะไรขึ้น และก็ได้ไปเจอศพที่แขวนอยู่ตรงผนังจนพวกเขาไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น และพระเอกก็ไม่ได้อยู่ภายในบ้านหลังนั้นแล้ว พวกเขาจึงได้แยกย้ายกันออกตามหาต่อไป และอารีนเขาก็ได้เริ่มตามหาพระเอกโดยที่เข้าไปในซอกบ้านหลังหนึ่งแต่ภายในซอกนั้นก็ติดภาพของซูซานเต็มไปหมด และเขาจึงได้ลองดูภาพนั้น พระเอกก็ได้โผล่เข้ามาจากข้างหลังเขาพร้อมกับแทงไปที่เขาหลายแผล และจบโดยการเผด็จศึกตัดไปที่คอของเขา จากนั้นพระเอกก็ได้รีบวิ่งหนีไป ในฝั่งของแท็กติกที่เขานั้นเข้ามาเห็นพอดีเขาก็ได้แต่สบถอย่างรุนแรงพอเพื่อนเขาถึงสองคนที่โดนพระเอกฆ่าไปและพระเอกจึงได้รีบวิ่งเข้าไปที่รถคันหนึ่งเพื่อจะดูกระจกรถว่าเดฟที่อยู่บนหอคอยเขาเล็งปืนไปที่วิถีไหนจากนั้นพระเอกก็ได้ทำการยิงเสาไฟให้เกิดควันพร้อมกับวิ่งตามควันนั้นไปทำให้เดฟไม่สามารถเห็นตัวพระเอกได้ฝั่งของแท็กติกที่เขานั้นตามพระเอกมาเขาก็ได้เห็นรอยเลือดที่ติดอยู่ข้างบ้านเขาก็ได้รายงานเดฟไปว่าพระเอกน่าจะวิ่งผ่านมาแถวนี้พระเอกได้เข้ามาภายในบ้านที่เป็นเหมือนกับร้านขนมจากนั้นก็เริ่มกรีดถุงแป้งทำให้แป้งนั้นถูกออกมาจากถุงและก็เริ่มเปิดพัดลมทำให้แป้งฟุ้งออกไปลอยเต็มบ้านในตอนนี้พร้อมกับไปสังเกตการณ์นอกหน้าต่างว่าแท็กติกและเดฟนั้นกำลังทำอะไรกันอยู่โดยแท็กติกก็กำลังตรงเข้ามาหาพระเอกเขาได้เปิดประตูเข้ามาจากนั้นก็โยนระเบิดเข้ามาภายในบ้านแต่ระเบิดนั้นก็กลับระเบิดอย่างรุนแรงเพราะภายในบ้านเต็มไปด้วยแป้งแป้งที่ลอยฟุ้งกลางอากาศยิ่งส่งผลให้ระเบิดของเขานั้นรุนแรงขึ้นมากและแน่นอนว่าเขาก็โดนระเบิดของตัวเองและตอนนี้เขาก็ไม่รอดพระเอกนั้นวิ่งออกมาจากอีกทางหนึ่งทำให้เขาไม่โดนระเบิดไปด้วยทันทีที่เดฟเห็นพระเอกเขาก็ได้ยิงปืนใส่พระเอกทันทีแต่กระสุนมันก็ยังไม่โดนพระเอกพระเอกได้หยิบวอลมาจากเพื่อนของเดฟและก็พูดคุยกับเดฟไปว่าตอนนี้เหลือแค่เราสองคนแล้วแต่เดฟเขาก็ได้มีแผนสำรองเขานั้นได้จับไม้มาเป็นตัวประกันไม้ถูกจับมัดไว้หลังรถคันหนึ่งและยิงรถขู่พระเอกว่าหากพระเอกไม่เผยตัวออกมาเขาจะยิงเด็กคนนี้ให้ตายแต่ถ้าพระเอกเผยตัวให้เขายิงอย่างง่ายๆเด็กคนนี้ก็จะไม่ตายแต่ไม่ว่าเดฟจะพูดยังไงก็ตามพระเอกก็ไม่ยอมเผยตัวออกมาเลยจนเดฟนั้นตัดสินใจจะยิงเด็กเมื่อพระเอกเห็นดังนั้นเขาจึงยิงไปที่ล้อรถทำให้เดฟยิงพลาดเป้าไปและพระเอกก็ได้วิ่งหายไปอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เดฟนั้นหัวร้อนเอามากๆเขาหาตัวพระเอกไม่เจอเขาจึงได้เริ่มด่าพระเอกไปเรื่อยๆว่าเมียของพระเอกพระเอกก็ช่วยไว้ไม่ได้ซูซานพระเอกก็ช่วยไว้ไม่ได้และไอเด็กคนนี้ก็อย่าหวังว่าจะช่วยไว้ได้เลยแต่อยู่ๆเดฟก็ได้ปลิวกลับหลังไปหัวของเขานั้นชนกับเหล็กอย่างรุนแรงและเขาก็ได้เริ่มลุกขึ้นมาใหม่พร้อมกับท้าให้พระเอกโผล่มาให้เขาเห็นแต่เมื่อเขาหันหลังมาพระเอกก็ยืนอยู่ข้างหลังเขาและพระเอกก็ต่อยหน้าเขาไปทันทีเดฟจึงได้หยิบมีดออกมาพร้อมกับตรงไปที่พระเอกแต่พระเอกก็สามารถป้องกันไว้ได้และพวกเขาก็ผลัดกันเตะผลัดกันต่อยจนพระเอกได้พลาดถูกมีดของเดฟปาดเข้าที่ขาพระเอกจึงทำให้มีดของเดฟนั้นหลุดออกจากมือแต่ฝีมือของเดฟนั้นก็ไม่ธรรมดาเดฟตรงเข้าไปรัดคอพระเอกทันทีพระเอกได้ใช้นิ้วจิ้มเข้าไปที่ตาเดฟทำให้พระเอกหลุดออกมาได้และตรงเข้าไปหยิบมีดจัดการเดฟทันทีเริ่มจากแขนขวาแขนซ้ายขาซ้ายจนเดฟนั้นทรุดตัวลงไปจากนั้นก็ใช้มีดแทงเข้าไปที่หัวใจเดฟและเมื่อเดฟก้มหัวลงพระเอกก็ได้ใช้มีดแทงเข้าไปที่หลังคอของเดฟพร้อมกับลูดลงมาข้างล่างจากนั้นก็ได้ถีบเดฟตกหอคอยลงไปพร้อมกับหายไปในทะเลและพระเอกจึงได้รีบลงไปช่วยไม้ที่ติดอยู่หลังรถพระเอกได้พาไม้เข้าไปที่บ้านเก่าของเขาโดยการใช้ผ้ามัดที่ขาของไม้ที่โดนยิงเพราะตอนที่เดฟยิง sniper ขู่พระเอกกระสุนมันได้ไปโดนไม้เข้าและหลังจากทำแผลให้ไม้เสร็จพระเอกก็ได้ไปนั่งอยู่ที่หน้าต่างจนไม้ได้เดินเข้ามาพร้อมกับบอกว่าเลือดนั้นหยุดไหลแล้วและพระเอกจึงได้ชวนให้ไม้นั่งด้วยกันและหลังจากเหตุการณ์นี้เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปในฝั่งของไม้เขาได้อยู่บนรถตอนนี้เขากำลังวาดซูเปอร์ฮีโร่อยู่และก็มีหญิงสาวข้างหลังเข้ามาถามเขาว่าไม้นั้นกำลังทำอะไรอยู่และเขาทั้งคู่ก็พูดคุยเรื่องพลังซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม้นั้นวาดและดูเหมือนว่าเขาจะขับอูเบอร์ด้วยนะและภาพวาดที่ไม้นั้นวาดในกำแพงก็ดูสวยเอามากๆและตัดภาพมาที่คุณปู่แซมคนดูแลของคุณปู่แซมได้พาคนคนหนึ่งมาหาเขา ซึ่งคนคนนั้นก็คือพี่สาวของคุณปู่แซมนั่นเอง เมื่อทั้งคู่ได้เจอกันก็เข้ากอดกันอย่างรวดเร็วเพราะพวกเขานั้นคิดถึงกันมากๆ ในฝั่งของพระเอกเขาก็ได้ยืนอยู่ที่บ้านริมทะเลของเขา และหนังก็ได้จบลงครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องมัจจุราชไร้เงาทั้ง 2 ภาค ภาค 1 และภาค 2 หวังว่าทุกคนนะครับจะดูครบทั้ง 2 ภาค ในฝั่งของคะแนน IMDb ภาค 1 ได้ไปถึง 7.2 คะแนน และภาค 2 ได้ไปถึง 6.7 คะแนน ในฝั่งของ Rotten Tomato ภาค 1 ได้ไปที่ 60%และภาค 2 ได้ไปที่ 51%ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ และหากข้อมูลส่วนไหนที่ผมอธิบายผิดพลาดไป ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยิ่งเป็นชื่อตัวละคร บางทีผมดูจากวิกิพีเดีย บางทีผมฟังจากหนังมันก็เลยจำสลับกันบ้างครับ แต่ทุกคนก็สามารถติเตือนผมได้ภายใต้คอมเมนต์นี้ ผมจะนำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof ขอบคุณครับ